The Traveler วันนี้ ปิ่นจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับสวรรค์ใต้ท้องทะเลค่ะ เราจะไปยังที่ที่สวยงามติดอันดับ1ใน 10 ของโลกเลยทีเดียวค่ะ ที่ที่ปิ่นจะพาคุณผู้ชมไปนี้นะคะ เป็นที่ที่นักดำน้ำจากทั่วโลก ถึงกับบินข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อมาสัมผัสกับตัวเองให้ได้ ที่นี่ค่ะ หมู่เกาะซิมิลัน
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเป็นอยู่ที่ท่าเทียบเรือทับละมุจังหวัดพังงานะคะ แล้วก็จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือเกาะซิมิลันค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเรือลำนี้นะคะ เพื่อไปเที่ยวเกาะกันไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมและตอนนี้นะคะอุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยค่ะคุณผู้ชม
หมู่เกาะซิมิลัน ตั้งอยู่ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ครอบคลุมพื้นที่ 80,000 ไร่ ใช้เวลาเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง จากนั้นคุณผู้ชมก็จะได้พบกับแหล่งดำน้ำที่สำคัญของโลกค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดเกาะแรกแล้วนะคะตรงนี้คือเกาะเก้าใช่ไหมคะพี่
เกาะเก้าครับหรือเกาะบางงูนะครับอยู่ทางด้านทิศเหนือสุดของเกาะซิมิลันทั้ง9เกาะนะครับเกาะนี้จะเป็นจุดดำน้ำตื้นนะครับในด้านทิศใต้ของเกาะนะครับทิศตะวันตกของเกาะจะมีจุดดำน้ำลึกนะครับเรียกว่าคริสต์มาสพอยต์นะครับ
เกาะนี้มีชายหาดด้วยพี่เราขึ้นไปได้ไหมคะ
มีชายหาดอยู่ด้านหลังนี่ครับแต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้นะครับหาดตรงนี้เขาจะปิดไว้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับเป็นโครงการของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับซึ่งช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับจะเป็นช่วงที่เต่าวางไข่นะครับเขาจะปิดแม่นักท่องเที่ยวขึ้น
ทำไมอะคะพี่ อ๋อ คือไม่สามารถสักเดือนก็ไม่สามารถเลย
ไม่สามารถเลยครับ
อ๋อ
เราจะไว้เป็นเขตอนุรักษ์ของเขานะครับเป็นเขตเสาเงียบเกาะ1เกาะ2เกาะ3เหมือนกันนะครับทางใต้สุดของเกาะนะครับเราปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับเพราะว่าเราจะมีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์อยู่ที่เกาะหนึ่ง
ค่ะ ซิมิลันมีกี่เกาะ
มี9เกาะครับ9เกาะแต่ว่า
ใหญ่สุดคือเกาะแปด
เกาะ8ครับมีเนื้อที่ประมาณ5ไร่นะครับทั้งหมดก็ประมาณ 125 ไร่นะครับรวมทั้งพื้นที่ทางทะเลและก็เกาะทั้ง9เกาะ
เกาะนี้คือเราสามารถขึ้นไปชายหาดได้กี่เกาะคะ
เราสามารถขึ้นชายหาดได้ที่เกาะ8กับเกาะ4นะครับจะมีที่กางเต็นท์อยู่ที่นั่นด้วยนะแต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะไม่มาค้างที่นี่ที่เกาะ8นะเพราะว่าตัวเกาะใหญ่ที่สุดแต่ว่าพื้นที่ราบบนเกาะจะมีนิดเดียว
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถ้าเราค้างคืนที่นี่นะครับเขาจะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราอย่างเช่นไฟฟ้าหรือว่าเรือนำเที่ยวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ศูนย์อำนวยความสะดวกส่วนใหญ่อยู่ที่เกาะ4นะครับจะมีที่ทำการอุทยานอยู่ที่เกาะ 4 ใช่ครับแต่ว่าถ้าใครชอบความสงบเงียบนะครับที่เกาะ8น่าอยู่มากนะครับจะเงียบมาก
ก็คือส่วนใหญ่จะไปค้างที่เกาะสี่ แต่ก็อยู่ได้
อยู่ได้ครับผมไปรองรับนักท่องเที่ยว
งั้นเดี๋ยวปิ่นขอตัวลงดำน้ำดูที่เกาะนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
โอเคครับโอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเกาะแปดเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีโอเคขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ไปคุณผู้ชมเราลงไปดูข้างล่างกันค่ะ จะกระโดดแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันว่ามันสวยแค่ไหนไปกันเลยค่ะไปแล้วนะ
หมู่เกาะสิมิลันประกอบด้วยเกาะ 9 เกาะ โดยมีเกาะ 8 เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่ตั้งของหินรูปเรือใบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเกาะสิมิลันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและบริเวณที่ปิ่นยืนอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าเกาะแปดค่ะซึ่งมีภูเขาซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะสิมิลันนะคะภูเขานี้เราสามารถขึ้นไปดูข้างบนได้นะคะจะมีทางให้ขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
เกาะ 8 มีชื่อเรียกทางภาษามาลายูว่า เกาะซิมิลัน เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของหินรูปเรือใบ สัญลักษณ์การมาถึงเกาะซิมิลันด้วยล่ะค่ะ ทางเดินขึ้นจุดชมวิวบนหินเรือใบนะคะ จะมีช่องทางเดินเล็กๆ เดินขึ้นไปตามซอกหิน
เกือบถึงแล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยากชมอะไรสวยๆงามๆเราต้องใช้ความพยายามนิดนึง ต้องช่วยกันเอาไม้ค้ำหินนะหินก้อนบนมันจะได้ไม่หล่นทับก้อนล่าง
แต่หลังจากที่คุณผู้ชมเดินขึ้นมาถึงบนจุดชมวิวนะคะ คุณผู้ชมก็จะลืมความเหน็ดเหนื่อยโดยสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ เพราะจุดชมวิวบนนี้นะคะ สวยงามสุดยอดจริงๆค่ะ คุณผู้ชมจะมองเห็นทัศนียภาพจากมุมสูง ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังเลยล่ะค่ะ
ค่ะและด้านหลังนี้คือจุดชมวิวที่เป็นจุดที่สวยงามมากนะของหมู่เกาะสิมิลันถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยเห็นภาพถ่ายหรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นเป็นภาพมุมวิวนี้นะคะนี่คือการที่เราขึ้นมาบนหินเรือใบเนี่ยค่ะ
เกาะเมี่ยงหรือเกาะสี่เป็นเกาะที่มีแหล่งน้ำจืดและสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปิ่นก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะจากการที่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวบนเกาะนี้เขาบอกว่าที่นี่มีจุดที่น่าสนใจหลายๆจุดเลยค่ะปิ่นว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจแต่ละจุดกันว่าจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
หาดทรายบนเกาะสี่ที่เห็นกันอยู่นี้เรียกว่าหาดหน้าค่ะ ซึ่งหาดทรายของหาดหน้าเป็นทรายที่ขาวละเอียดมาก เป็นแหล่งเล่นน้ำพักผ่อนบนชายหาดที่สวยงามมากๆค่ะ และปิ่นขอแนะนำสำหรับผู้ที่ชอบความสงบจริงๆนะคะ ลองพักค้างคืนบนเกาะสี่รับรองจะไม่ผิดหวังเลยล่ะค่ะ เพราะหลังจากที่นักท่องเที่ยวขึ้นเรือกลับไปแล้วนะคะ ที่นี่จะเงียบสงบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราชมความสวยงามของเกาะสิมิลันแล้วก็ ไปชมโลกใต้ท้องทะเลกันมาแล้วนะคะจุดมุ่งหมายต่อไปปิ่นจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาณาจักรของโลกแมลงและผีเสื้อที่นี่เลยค่ะสวนผีเสื้อจังหวัดภูเก็ตไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม